ผู้ว่า มหาสารคาม พร้อมสนับสนุนศูนย์วิสาหกิจชุมชน เพาะเนื้อเยื่อแอปเปิลเป็นแหล่งเรียนรู้ และผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร หลายๆ คนคงไม่อยากจะเชื่อว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจะสามารถปลูกแอปเปิลได้ แต่ที่นี่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเห็ดถั่งเช่า บ้านโนนสำราญ ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เขาทำสำเร็จแล้ว มีต้นแอปเปิลที่ปลูกลงดินไว้ในบ่อซีเมนต์ และลงแปลงมากกว่า สามสิบ ต้น ซึ่งเดิมวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ผลิตเห็ดถั่งเช่า แต่ยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาดและคนส่วนใหญ่ ทางกลุ่มจึงได้ปรับเปลี่ยนมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์พืชแทน เนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ สามารถสร้างงานและสร้างอาชีพให้สมาชิกและชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี โดยได้รับการส่งเสริมจากส่วนราชการต่างๆ เช่น หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคามในการค้นคว้าและวิจัย ปัจจุบันมีพันธุ์พืชที่เพาะเลี้ยงกว่า สองร้อย ชนิด และพันธุ์พืชที่โดดเด่นคือ ต้นแอปเปิลสายพันธุ์ต่างๆ เช่น สายพันธุ์ฟูจิ ที่กำลังทดลองปลูกในแปลงดิน ถือเป็นความแปลกใหม่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม กล่าวว่า จังหวัดมหาสารคาม พร้อมสนับสนุนศูนย์วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเห็ดถั่งเช่า บ้านโนนสำราญ ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งปัจจุบันหันมาเพาะเนื้อเยื่อแอปเปิลเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และผลักดันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อไป
ครับหลังจากที่มาดูแล้วเนี่ยก็เห็นได้ว่าวิสาหกิจชุมชน แห่งนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็นต้นแบบที่ดีเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้ ได้ศึกษา หาความรู้นะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะ ทำในเรื่องการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งก็ได้ทดลองแล้วจนประสบความสำเร็จ ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับก็คือจะมีการเพาะเนื้อเยื่อแอปเปิล นะครับรวมไปถึงกีวีแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจประเภทอื่นๆซึ่งก็ถือว่าได้ได้ ดำเนินการมาเนี่ย จนประสบความสำเร็จโดยได้รับความสนับสนุนจากสถาบันทางวิชาการทางมมส.ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งหลังจากได้ดำเนินการจนจนถึงขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็คือในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ของของที่นี่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งมีประมาณห้าสิบหลังคาเรือนขณะนี้มาทำงานอยู่ที่เนี่ยมามาช่วยทำงานอยู่ที่เนี่ยประมาณสามสิบกว่ารายนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย การ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้นวัตกรรม ใหม่นะครับซึ่งก็ตรงกับนโยบายรัฐบาล เพราะว่า พอเอาองค์ความรู้เอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมไปจับ มันสามารถที่จะเห็นผลนะครับ ที่ค่อนข้างจะ ชัดเจน อย่างยกตัวอย่างเนี่ยแค่กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งเดียวเนี่ยสามารถที่จะนำมาเพาะเนื้อเยื่อได้เป็นแสนต้น ซึ่ง ถ้าถ้าหลังจากที่ดำเนินการจนสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ ชาวบ้านสามารถที่จะมาเรียนรู้เพื่อเอาไปเป็น เอาไปประกอบทำอาชีพนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้เป็นอย่างดี และหลังจากที่ดำเนินการจนเข้ารูปลักษณะนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าจะให้เป็นจุดนะครับท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็คิดว่าน่าจะมีความเหมาะสม
ด้านสิบตำรวจเอกอนุวัฒน์ อินประหลัด ประธานศูนย์เกษตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เล่าว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กว่าจะประสบความสำเร็จและมีวันนี้ได้ ก็มีการลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ นำประสบการณ์ที่เราเรียนมา ทำให้มีทักษะในกระบวนการผลิต สามารถที่จะเติมเต็ม โดยมีหน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัย รวมถึง สวทช ที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาเรื่องการพัฒนาเนื้อเยื่อ
วิสาหกิจชุมชนเราเริ่มเริ่มดำเนินการมานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ที่พี่จดนะครับแต่แต่ก่อนที่ที่จะจดนั้นเราก็ดำเนินการมาแล้วด้วยนะครับระยะเวลาที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เริ่มต้นมาจะอยู่ในประมาณ
ค่ะ
แปดถึงเก้า ปี
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆและเริ่มจากว่าประสบการณ์ด้วยครับนำประสบการณ์ที่ที่เราเรียนรู้มาแล้วก็การลองผิดลองถูกมาเนี่ยทำให้เกิดในเรื่องของทักษะนะฮะและกระบวนการผลิตนะครับว่าเราสามารถที่จะเติมเต็มทักษะตรงไหนได้แล้วก็มีส่วนของหน่วยงานราชการแล้วก็ส่วนของมหาวิทยาลัยที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับรวมถึงสวทชเองนะครับเป็นพี่เลี้ยงในการให้คำปรึกษาว่าเราจะพัฒนาหรือทำเนื้อเยื่อตรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็วิธีการใช้ฮอร์โมนของพืชเนี่ยใช้อย่างไรนะครับจนเราพัฒนาเรื่อยๆจนเกิดว่าเราเนี่ยมีฮอร์โมนในการให้พืชเนี่ยการแตกพืชต่างๆนะครับมีทั้งหมดสิบเก้าชนิดนะครับถือว่ามากที่สุดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะ apply ในเรื่องของการนำพืชท้องถิ่นเนี่ยที่ที่ไม่เกิดคุณค่ามาทำให้เกิดคุณค่าในด้านของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับแล้วก็การนำอินทรีย์บางส่วนที่ที่เป็นอินทรีย์ทั่วไปของในในในพื้นที่หรือว่าคนที่ใช้ทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์หรือมาปรับปรุงใช้เป็นสูตรอาหารทำให้พืชเนี่ยแตกได้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับ
พืชพืชเอ่อพื้นถิ่นน่ะมีอะไรบ้างคะ
ที่เราเอาของของท้องถิ่นที่มาเพื่อสร้างเป็นอัตลักษณ์ของเราเองก็คือเราเรานำนำนำปุยนุ่นนะครับมามาเป็นตัวในเรื่องของรองในเรื่องของการจำลอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็น เป็นตัวฐานในการให้ให้พืชเนี่ย วางอยู่บนเหนือน้ำคือให้ไม่ให้พืชจมน้ำนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะทำให้หนึ่งตอนที่พืชคายยางออกไปเนี่ยตัวนุ่นเองเนี่ยเขาจะเขาจะดูดนำนำสารต่างๆหรือว่าดูดของของอ่าที่มันเป็นยางของพืชเนี่ยออกไปทำให้เกิดการ contaminate หรือการปนเปื้อนเชื้อเนี่ยน้อยลงนะครับจากที่เราเคยเคยทำอยู่แล้วเนี่ยมีการ contaminate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้เนี่ยลดลงนะครับไม่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำตอนนี้ที่เราเพาะนะครับผมขอจำแนกเป็นสอง สองแบบนะครับก็คือในเรื่องของไม้ผลนะครับแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับนะครับถ้าว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราทำอยู่ในแลบเนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณสองร้อยชนิดหรือสองร้อยสายพันธุ์นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นไม้เกี่ยวกับเรื่องของไม้แฟชั่นไม้เศรษฐกิจก็คือไม้ด่างต่างๆนะครับแล้วก็ที่เรามาพัฒนากันก็คือเรื่องของไม้ผลที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ย ได้มีรายได้ส่วนนี้ขึ้นมาด้วยนะครับว่าเราทำแล้วเนี่ยเราจะทำให้เกษตรกรกลับคืนสู่เกษตรกรได้ไงในเมื่อที่เรามองดูว่าราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยนะครับมีราคาตกต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเกษตรกรใช้ต้นทุนสูงมากในการผลิตนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความว่าได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าว่าท่านเห็นว่ามันมีการปลูกแอปเปิลที่ที่โคราชหรือที่เขาใหญ่เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการท่องเที่ยวนะครับทำให้ผลแอปเปิลนั้นขายได้ผลละสองร้อยบาทนะครับจึงเป็นแรงบันดาลใจนะฮะว่าให้ให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์แอปเปิลร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
สำหรับศูนย์เกษตรเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช บ้านโนนสำราญ ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ขณะนี้มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจำนวนสองแบบ คือ เนื้อเยื่อไม้ผล และเนื้อเยื่อไม้ดอกไม้ประดับ ที่เพาะเลี้ยงอยู่ในแลบประมาณ สองร้อย ชนิด หรือ สองร้อย สายพันธุ์ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แฟชั่น ไม้เศรษฐกิจ นั่นก็คือไม้ด่างชนิดต่างๆ แล้วมีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ จนทำให้ประสบความสำเร็จ สร้างงาน สร้างอาชีพ และส่งออกจำหน่าย โดยเฉพาะในต่างประเทศ มีรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ชดเชยการปลูกพืชผลทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำในขณะนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย สุวนันท์ ศรีพลเล่ ทีมข่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม รายงาน